มา วันนี้มาในหัวข้อว่า
มา
คือเราเพิ่งไปเจอมาอยู่เพจหนึ่งเขา เขาเขียนถึงการทำครีมด้วยตัวเอง แล้วทีเนี้ยด้วยหลายๆ หลายๆคนที่รู้จักอะ พอมาคุยกันไปคุยมาเสร็จปุ๊บเขาก็รู้สึกว่า เออ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทำครีมใช้เองไปเลยดีกว่าไหม จะได้แบบมั่นใจไปเลยว่าเห็นผลแน่ๆ ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้จะมาให้คำตอบว่าจริงๆแล้วคนธรรมดาทั่วไปควรทำแบบ Skincare หรือว่า makeup อะไรต่างๆอ่ะใช้เองเลยไหม
แล้วสรุปมันควรไหม
อืม
หรือเดี๋ยวมาเฉลย
ถ้าเอาสรุปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ก็ไม่ควร ถ้าไม่มีพื้นฐาน basic ความรู้อะไรมาก่อนไม่ควร มัน มัน มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะมากๆอ่ะ มาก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 จริงๆ
แล้วแล้วมันอย่างนี้คือยังไงจะแนะนำยังไงกับผู้บริโภคที่ว่าเอ้าจะทำเองดีไหมหรือไง จะแนะนำให้เขายังไง
จริงๆไม่ว่าสูตรอะไรก็แล้วแต่ก็ ก็ไม่ได้แนะนำนะ อย่างบางคนก็บอกว่า คือถ้าสมมติว่าไปซื้อที่ร้านอะไรนะ มันจะมีร้าน ร้านแบบร้านที่ขายเกี่ยวเป็นแบบขายสมมติ
ใส่สารไขสารเคมี
เออ ขายสารเคมีแล้วก็มีทำสูตรเลยอะ แบบว่าทำสูตรแชมพู
เออ
ทำสูตรครีม สูตรอะไรเงี้ย
อ๋อเออใช่เพราะเราเคยเราเคยไปซื้อมาแบบพวกตอนเด็กๆวิทยาศาสตร์อะซื้อครีมมาผสมทำแชมพูทำสบู่อะไรอย่างนี้เองอะไรเงี้ยเขาขายอะ
อืม ซึ่ง ซึ่งก็จะเป็นที่รู้กันว่าพอเวลามันทำเสร็จปุ๊บ คือมันจะสูตรไม่ได้ดีมากอะ แล้วมันแล้วมันแบบสมมุติว่าเป็นแชมพูมันก็แบบหัวสากไปเลยอะ
ใช่ใช่
คือมันไม่มี มันมีแต่สัดส่วนของสารทำความสะอาด แต่มันไม่มีสัดส่วนของสารให้การบำรุงเลย
อ๋อ
อืม ทีนี้มาพูดถึง เอ่อ เว็บนั้นที่ไปเห็นมาเขาสอนการทำครีม ซึ่งก็เราก็ได้ให้ลุงอ่าน ทีเนี้ยลุงตอนที่ลุงอ่านอันนั้นน่ะ
อืม
ในฐานะที่ลุงไม่ได้เป็นคนรู้สูตรแต่รู้เรื่องแพคเกจจิ้งอะ ลุงอ่านอันนั้นแล้วลุงมีคำถามอะไรไหม
เอาจริงๆมันคือมันเป็นสารที่เราไม่ค่อยรู้จักไงซึ่งพอคนไม่ได้อยู่ในวงการมันก็จะไม่ค่อยรู้จักสารหรอกว่าแบบ สารตัวนี้มันคือเอาไว้ทำอะไรเป็นเบสเป็น เป็นสารชะล้างเป็นสารอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้หรอก
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แต่ว่าเออเอาตัวนู้นมาผสมตัวนี้นะแล้วก็ใส่วิตามินอะไรที่ต้องการเข้าไปเป็น เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น addition เพิ่มเข้าไป
อืม
เออแต่ทีนี้แบบ ด้วยวิธีการผสมอะไรเงี้ยเราไม่รู้หรอก
อืม
อืม
ก็อันนั้นน่ะ สูตรนั้นเขารู้สึกว่าเขาทำ อา ถ้าตีเป็น ส ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นสูตรที่แบบเหมือนเคลือบ
อืม
ๆ ผิวประมาณนี้ แล้วก็
อืม
อ่า อันดับแรกเลยนะ ที่ทำไมถึง ถึงบอกว่าไม่ควรทำ
อืม
เวลาที่ อาร์ ดี อะจะคิดสูตรอะ เราจะมีแบบ requirement มาก่อนว่า เราต้องรู้ว่าเราจะใช้ อา อันนี้ in case ว่าทำใช้เองนะ
อืม
เราต้องรู้ว่าผิวเราเป็นแบบไหน แล้วเนื้อมันต้องเป็นเนื้อแบบไหน
อืม
แล้วต้องใส่อะไรลงไป อาทีเนี้ยคือมันต้องวาง
อืม
เหมือนต้องวาง แพลน ก่อนอะ วาง แพลน ก่อนว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอะไร เนื้อสัมผัสเป็นยังไง
เป็นครีมเป็นเจลเป็นน้ำอะไรงี้อ๋อครับ
ใช่ ใช่ ๆมันจะต้องมีแบบเหมือน มันจะต้องมีแบบ appearance เป็นยังไง sensory เป็นยังไง สี กลิ่นเป็นยังไง ทาเป็นยังไง
อืม
คือมันต้องกำหนดทุกอย่างออกมาแบบนี้ก่อนว่าต้องการอะไร มัน แล้วเสร็จปุ๊บ พอออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ แล้วค่อยไปเลือกว่าจะใช้ raw material อะไรเพื่อให้ได้แบบนี้ วัตถุดิบอะไรให้ได้แบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีอีก มีเรื่องของแบบ อะ ที่มันจะซับซ้อนเข้าไปอีกอะ ก็คือว่าอย่างคนที่เขาเขียนมาว่า สูตรนี้ให้ใช้น้ำมัน สมมุติให้ใช้น้ำมันทานตะวัน ให้ใช้ Jojoba Oil ให้ใช้ แว็กซ์แบบนี้ ชื่อนี้ แต่อย่าลืมนะ ถ้าสิ่งที่เขาให้เป็น INCI name อะ เป็นแบบว่าเป็นชื่อ เป็นชื่อจริงของสารมันน่ะ
อืม
ไม่ใช่ชื่อ Trade name ที่เป็นชื่อการค้าอะ มันก็จะ มันก็จะผิดฟีล ผิดอะไรไปอีก
ก็คือแล้วแต่เจ้าอีกว่าชื่อสารเดียวกันแต่แล้วแต่เจ้าแล้วแต่เกรดแล้วแต่
ใช่ๆ
purify ของมันเลยถูกไหม
ใช่ ๆ คือสมมุติว่าบอกว่า สมมุติบอกว่า อะ สูตรนี้นะให้ใช้น้ำมันทานตะวัน
อืม
แต่เราไปซื้อน้ำมันทานตะวันแบบเกรด เกรด เกรดอื่นน่ะ ที่ไม่ใช่เกรดเดียวกับเขาอะ
อืม
ฟีลต่างเลยนะ
อืม
คือความข้น คือผลสุดท้ายความข้นต่าง การเกลี่ยทาต่าง safety บางอย่างต่าง เพราะว่ามันถูกผ่านแบบ มันถูกผ่านมาตรฐานมาไม่เหมือนกันสักตัว อย่างเงี้ย เท่ากับว่าเราจะได้อิน เขาเรียกว่าอะไร เราได้ เราได้มาเหมือน เหมือนคำว่าพารา
อืม
พารามันก็จะมีแบรนด์เนมของมันน่ะว่าเป็น
อืม
Tylenol เป็น Zara เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออมันต่างกันไหม
ถ้าเป็นยาไม่ ถ้าเป็นยาไม่ต่าง ถ้าเป็นยาไม่ต่าง
อ๋อ
ถ้าเป็นยาไม่ต่าง แต่ถ้าเครื่องสำอางต่าง เนี่ยแหละมันคือความต่างของยากับเครื่องสำอาง
คือมันต่างกันตั้งแต่ material ต้นทางมาเลยใช่ไหมว่าแบบ
อืม
ต่างกันแค่คือชื่อเหมือนกันแต่ต่างกันที่ purify ก็ต่างแล้ว
โอ้โฮ มันต่างกันลึกกว่านั้นอีกอะ มัน มันต่างกันถึงขนาดว่า อ บางที่ บางที่เขา สมมุตินะ เอาแค่น้ำมันตัวเดียวอะ บางที่เขาใส่สารกันหืนเข้ามาให้ด้วย ใส่วิตามินอีมาเพิ่มให้ หรือว่าบางที่ถ้าเป็นพวกธรรมชาติบางตัวมี breakdown allergen ว่ามีสารกันแพ้ มีตัวไหนที่มันน่าจะแพ้ออกมาไหม
อืม
อย่างเงี้ยด้วย แล้วก็เรื่องเกรดที่เขาใช้ เออ มีอีก เครื่องสำอาง อย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ Cosmetic Grade เออ ยาก็ต้องใช้ Pharma grade Food ก็ต้องใช้ Food grade
แล้วถ้าสมมติใช้ food grade ทาหน้าได้ปะ
ใช้ Food grade ทาหน้าได้ไหม
เพราะ food grade น่าจะดู safe กว่า cosmetic grade อยู่แล้วใช่ปะ
แต่มัน คือมัน คือมันกินเข้าไป แต่ว่าเรื่อง คือ food มันก็ไม่แคร์เรื่องความรู้สึกไง
อืม
อืม มี มีบาง ก บางสินค้าบางตัวที่ ที่ตอนที่รักเคยทำ แล้วก็ใช้ Food grade นะมาทำ แต่ฟีลก็แบบมัน มันไม่ มันไม่เอื้ออำนวยกับการทำ Skincare เลยอะ
แล้วทำไมถึงเลือก food grade มาทำ
เอาตรง ๆ ใช่ไหม ราคา
อ๋อ
เพราะว่า food มันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ แล้วมันก็ Mass มาก ๆ พอมัน Mass มาก ๆ มันราคามันถูกกว่า แล้วมันก็ใช้ได้ แต่ฟีลนี่แบบ อืม
ก็แล้วแต่การรับได้แหละใช่ไหม
อืม ก็รับไม่ค่อยได้ น้ำมันนะ ถ้าเป็นน้ำมันนะ นี่แค่ นี่พูดถึงแค่แบบ Raw Material น้ำมันว่า เออ ทำไมถึงไม่ควร นี่ นี่คือเรื่องของน้ำมัน อะ มีอีกอันหนึ่ง คิดไหมว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสได้ทำเองอะ เราจะทำใส่ active ใส่แบบสารที่ทำให้เห็นผลแบบจัดเต็มอะ
อืม
อันเนี้ย
เออใช่ถูกไหม
คิด
อยากเห็นผลไงก็ต้องใส่เยอะๆป่ะหรือไง
เออ มี มี มีเรื่องนี้ตลกมาก เป็น <chuckles> เป็น เป็นพี่ที่ เป็นพี่ที่บริษัท
อืม
เออ เขาได้มีโอกาสทำของเขาเอง แล้วเขาก็แบบ คือเขาเป็นอยู่ทีมที่เป็นทีม Marketing อะ
อืม
แล้วเขาก็รู้ว่า อันนี้มี Story มาแบบนี้ รู้ด้วยนะว่าต้องใช้เปอร์เซ็นต์เท่าไร มันจะมี recommendation dose มาอยู่ว่าควรใส่เท่าไรแล้วจะเห็นผล
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
แล้ว
เขารวมทุกอย่างที่เขาชอบ ใส่เกิน recommend dose ไปอีก
อ้าวแล้วทำไมไม่ใส่แค่ recommend dose อะ
ก็เขาคิดว่าถ้ายิ่งมากยิ่งดี
ว่ามันมันมี optimum ของมันอยู่ไม่ใช่หรอแบบใส่แค่เนี้ยมันถึงจะดีที่สุด ไม่ใช่ว่าใส่เยอะยิ่งดีอะไรอย่างงี้
ใช่ แต่ว่ามัน ถ้าเราเป็นสายวิทย์อะ ถ้าเราเป็นทางวิทยาศาสตร์มา
อืม
เราจะ เราจะรู้ว่ามันจะมี range ของมัน คือ คือ ส สาขาบางสาขาจะรู้ว่ามี range ของมัน แต่ แต่อันเนี้ยคือทาง คือทางยา เราจะรู้ไปลึกกว่านั้นอีกว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าควรใส่ range เพราะอะไรนะ แต่ว่าการใส่เกิน range ของมันไปอีกอะ มันจะมีได้หลายเคส ใส่แล้ว so so
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ดีเด่เพิ่มขึ้นอะไรเปลือง
อืม
เปลืองไปเปล่า ๆ กับอีก อีกทางหนึ่ง ก็คือใส่เพิ่มไปปุ๊บ ใส่เยอะกว่าเดิม แล้วผลดีขึ้นกับอีกแบบหนึ่งใส่
อืม
ยิ่งใส่เยอะผลยิ่งแย่
อืม
เป็น เขาเรียกว่าเป็น Toxic dose อะ เป็นโดสที่เป็นพิษ อันนี้ทางยาเลยนะ แต่ถ้าเป็นทางเครื่องสำอาง ยิ่งใส่เยอะยิ่งระคายเคือง
อ๋อ
อืม
สร้างความระคายเคืองให้ผิว
ใช่ๆ มัน มัน มันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่ายิ่งมากยิ่งดีเสมอไป เออ บางทีอาจจะใส่เปลือง ๆ ไปอย่างงั้น บางทียิ่งใส่เยอะ Efficacy ลดลงก็มี
อ่ะแล้วถ้าสมมติ มีเขามีสูตรมาให้อ่ะแล้วเราก็ใส่ตาม
อืม
recommend dose เลยที่เขาแนะนำมาอย่างเงี้ย แล้วเรายังสมควรที่จะผลิตเองอยู่ไหม มีสูตรมาให้เลยมีแบบเป็น receipt เป็นแบบสูตรอะ
อืมๆๆ
แบบใส่ไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ผสมกันเออแบบ
Recipe มาใช่ไหม ก็
กวนเทน้ำตอนนี้ตอนนั้นอุณหภูมิ
อ๋ออะ อันนี้คือเรื่องของ process แล้วคือเรื่องของ raw mat มันจะมีมันจะมีเรื่องที่ที่น่าห่วงมันก็จะมีเรื่องเกรด
อืม
อะเรื่องการจัดเก็บอีก storage ของแต่ละอันการหมดอายุของแต่ละอันไม่มีอะไรเหมือนกัน
อืม
เลยอืม เยอะอะเรื่องเรื่อง raw material การเก็บของมันเกรดอันเนี้ยอะเดี๋ยวผ่านเรื่อง raw material ไปก่อนอะทีนี้เรื่องของว่าสมมุติเราได้มาเป๊ะแล้วอะเคยแล้วก็เคยตอนตอนทำงานอยู่ก็มีแบบว่าได้ทุกอย่างมาเป๊ะระบุละเอียดมากเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่พอมา develop มาทำใน process ตามที่เขาเขียนไว้อะไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันมันไซซ์อันดับแรกเรื่องของไซซ์ที่ทำถ้าส batch size ที่ทำ
แบบไซส์
batch size ที่ทำแรงในการปั่นกวนระยะเวลาในการเท
อืม อืม
แบบ rate การเติมอย่างเงี้ย
อืม
มีผลหมดทุกอย่าง
อืมอันนี้เข้าใจได้
อืม ใช่ๆเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ batch size นี้ใช้แรงเท่านี้ใช้เวลาเท่านี้เติมด้วยความเร็วเท่านี้หรือว่าลำดับการเติมถ้าเขาไม่บอกมานี่คือจบเลยนะ
อ
คือพวกืเนี้ยคือถ้าบอกอะคือต้องบอกแบบละเอียดละเอียดมากอะถึงขนาดว่าบอกละเอียดแต่การแบบ
ม
up scale จาก batch size เล็กไปเป็น batch size ใหญ่ก็เกิดปัญหาได้
ไป อืม
มันเพราะ
คือด้วยกระบวนการแล้วมันต้องบอก condition ที่ละเอียดมากกว่านั้นด้วยว่าแบบต้องกวนด้วยความเร็วเท่าไหร่อัตราการเติม
ใช่ๆๆ ใช่
เยอะแค่ไหนอะไรงี้
คือคือมันคือมันเอฟเฟกต์ได้ถึงขนาดว่าสูตรนั้นที่เคยทำมาดีๆอะเจ๊งไปเลย
อืม
สมมุตินะเป็นสูตร Emulsion อย่างเงี้ยครีมเติมเติมน้ำสมมุติเติมอะไรนะ Oil in water Em
อืม
Emulsion อย่างเงี้ยแล้วเทเท oil ลงน้ำสมมุติว่าเท rate ผิด
อืม
แยกก็มี
แยกเฟสไป
แยกแยกเลยใช่แยกเลยหรือไม่ก็การทำเย็นการกวนการทำเย็นแบบว่าการ
แยกชั้นเลย
drop อุณหภูมิอะ
อืม
ช็อกอุณหภูมิปุ๊บเนื้อหยาบ
อืม
เนื้อมันแบบ
ก็คือมันมันไม่ค่อยแทนที่จะค่อยๆฟอร์มเนื้อขึ้นมากลายเป็นแบบตูมฟอร์มเนื้อหยาบออกมาเลยอย่างงี้
ใช่เนื้อมันหยาบแบบหยาบแบบหยาบจริงๆอะเออเพราะว่าตอนตอนที่ตอนที่รักตอนที่รักเรียนเป็นมันจะมีคอร์สของภาค Pharmaceutics อะที่รักเรียนอะมันจะมีคอร์สที่เป็นแยกระหว่างคอร์สเป็นเลกเชอร์
อืม
กับคอร์สที่เป็น lab แล้วอาจารย์น่ารักมากคืออาจารย์เอาสูตรเดียวกันน่ะแล้วก็เหมือนแบ่งแบ่ง section ให้นิสิตทั้งหมดอะที่อยู่ใน section ทำ
อืม
โดยใช้ rate ต่างกันเออเทียบ process ว่า
อืม
คนนี้นะทำเร็วๆทำให้เสร็จภายในเท่านี้นาทีอีกคนนึงนะเอาน้ำเย็นจัดๆเลย
อืม
อีกคนนึงเอาช้าๆอย่างเงี้ยแล้วมาดูเนื้อกันเนื้อต่าง
อืม
feeling ต่าง
อืม
อืม มัน มันได้ มันได้ขนาดนั้นน่ะ แล้วมัน ความต่างนี้คือบางคนก็อาจจะคิดรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่ามัน จริง ๆ มัน มันต่างแค่นี้มัน มันก็ใช้ได้นี่ มันอย่าลืมว่าการทำ process อะไรที่มันไม่สมบูรณ์และไม่ถูกทดสอบว่าความคงตัว
อืม
ระยะยาวเป็นยังไงอะ มันก็ ไม่ปลอดภัยอยู่ดีเปล่า เพราะวันหนึ่งมันก็จะแยกออกมา
อ๋อก็คือแบบมันผสมกันยังไม่ได้ที่เลยอะไรอย่างนี้บางอย่างแล้วแบบพอทิ้งไว้แล้วมันก็แยกชั้นหรืออะไรอย่างนี้แทนที่มันจะ
ใช่ๆ ๆ ใช่ๆ
ใช้เห็นผลก็กลายเป็นว่าไปใช้แค่บางส่วนของเฟสอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม มันก็เนี่ยมันก็
นี่มันก็ละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ละเอียดสิ ละเอียดละเอียดแบบละเอียดมาก
อืม
กว่าจะทำ ยิ่งกว่าจะทำออกมาได้แต่ละสูตรนี่คือมันผ่านการทดสอบแบบเยอะ เยอะแบบเยอะมากอะ อา สมมุตินะ สมมุติ อา process ทำ ทำตรงเนี้ยเสร็จแล้วนะ เขาให้ process มา แล้วก็ทำออกมาได้ตามที่เขาบอก ทีเนี้ยมันก็จะมาเจอว่า ต้องไปทดสอบความคงตัวต่อ
อืม
ทดสอบความเข้ากันของ ของครีมที่เราทำอะกับ packaging คือมันไม่ใช่เครื่องสำอางทุกอย่างใส่
อืม
packaging อะไรก็ได้
ถูกต้องอันนี้ confirm
<chuckles> อือ
พังมาเยอะ
เออ
แบบอืม
มัน คือมัน มัน เข้าใจเปล่าว่ามัน
คือไม่ใช่ว่าเห็นแค่แบบเหลวๆน้ำๆจะจับเทใส่ขวดอะไรก็ได้อย่างนี้ไม่ถูกต้อง
เออ มันมันก็ไม่ใช่อะ
อืมมันไม่ใช่ไง บางอย่างมันเกิดปฏิกิริยากันใช่ไหม
ใช่ แบบบางอย่างนี่มันหนักถึงกับ อา อย่าง อย่างสูตรนั้นน่ะที่ ที่รักดูอะ โหลด oil สมมุตินะถ้าโหลด oil ใส่ oil เยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วไปเจอพลาสติกที่มัน เหมือนพลาสติกที่มันแบบเป็น Non po เขาเรียกว่าอะไรนะ พลาสติกมันก็ Non-polar อยู่แล้ว ใช่ไหมแล้ว
อืมใช่
oil Non-polar สูงมาก ๆ อะ ละลาย หลอมเอาเนื้อพลาสติกออกมา
อืม
ใช่ไหม
ก็คือมันบางอย่างมันก็เกิดปฏิกิริยาเคมีกันแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ packaging แหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการละลายหรือแบบสมมติ packaging เป็นขวดนะใส่ครีมอาบน้ำได้อย่างเงี้ยแต่พอมาใส่ไปใส่ครีมอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันอาจจะแตกก็ได้นะ
เออๆ เออมันมัน <chuckles>
เพราะว่ามันเกิดการนั่นแหละปฏิกิริยาเคมีกันแล้วมันก็แตกแตกได้
อืม เจอ แล้วก็เจอว่าใน ในนั้นน่ะเขาก็จะมีเขียนประมาณว่า สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำมันได้ตามใจต้องการให้เหมาะกับผิว
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ ซึ่ง มัน เขาก็จะ เขาก็มีตัวเลือกมาให้ เช่น แบบน้ำมัน น้ำมันแบบนี้ดีกับแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ มันมี detail ของมันด้วยนะว่า เอ่อ ถ้าเราต้องการเนื้อ ถ้าเราต้องการเนื้อแบบไหน ผิวสัมผัสแบบไหนอะ มันไม่ใช่แค่บอก ชื่อ ชื่อจริงมัน มันไม่ใช่แบบปรับสัดส่วน คือเขาบอกสัดส่วนมาก็จริง แต่ถ้าไม่บอก
อืม
Trade name มานะ ก็ยังไม่ควรทำเองอยู่ดีอะ
อืม
อืม แล้วมันไหนจะยังมีแบบขั้นตอนในการเตรียมอีก คืออันนั้นที่ ที่ค่อนข้างตกใจตรงที่ว่า คือเหมือนเขาใช้ไมโครเวฟเตรียมอะ
อืม
เออ ใช้ไมโครเวฟ ซึ่งไมโครเวฟมันคือรวมกับอาหารถูกไหม
อืม
เออ
ใช่
แล้วก็ บางคนก็จะกลัวว่าไม่ใส่สารกันเสียอีก
อืม
แต่ว่าสูตรที่มันเป็นสูตรที่มีน้ำผสมอะ โดยที่ไม่ใส่สารกันเสีย แล้วมีการแบบเปิดใช้งานบ่อย ๆ อะ มัน มันไม่ได้ไง
มันเชื้อขึ้นใช่ไหม
มัน ใช่ ๆ คือ แล้วเปอร์เซ็นต์ของสารกันเสียแต่ละตัวอีก แต่ละตัวมันต้องการเปอร์เซ็นต์เท่านี้ condition พี เอช เท่านี้
อืม
ถึงจะใส่แล้วโอเค เชื้อไม่ขึ้น อย่างเงี้ย คือทางเครื่องสำอางจริง ๆ อะมันต้องทดสอบเชื้ออีกประมาณ ห้า ตัว ถ้าเป็นสมุนไพรก็ทดสอบ หก ตัว
อืม
ถึงจะรู้ว่าพอเอามาใช้แล้วอะ พรอดักต์ มันจะ ด เก็บได้นาน
อืม
ไม่ ไม่มีการปนเปื้อนทางด้านเชื้อ ด้านอะไรพวกเนี้ย
คือแสดงว่ามันก็มีมี point ละเอียดเยอะมากเลยนะในการผลิตแต่ละที
ใช่ๆใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่ามากวนๆแล้วก็ผสมผสมเหมือนแบบผสมอาหารืทำอะไรอย่างนี้เอง
อ ม คือถามว่าเข้าใจไหมนะ แบบคนที่ คนที่รู้สึกว่า ไม่อยากจะลอง หรือว่าแบบ เออ ไม่อยากจะลองแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำเองไปเลยดีไหม แบบซื้อเองทำเองอะไรเองเลยจบ อะไรแบบเนี้ย ก็ยังไม่แนะนำแหละ โดยรวม มันมีเรื่องละเอียดมากกว่านั้น ไหนจะ มัน มันมีข้อจำกัดเรื่องของการซื้อ การเก็บอีก
อืม
อืม เรียกว่าถ้าถ้า
เยอะตั้งแต่ material ยันปลายน้ำเลย
เออ ยาว ๆ ๆอือฮึ
ตั้งแต่ซื้อเลือกซื้อ material การจัดเก็บ material ใช่ไหมการผสมขั้นตอนการผสม process ทั้งหลาย condition อีก
เออ ใช่
ปริมาณที่ใช้มันต้องเหมาะสมทุกสิ่งอย่างถูกไหม
อืม ถูก
โอ้
แล้วกว่าเราจะ ที่ผ่านมานะ กว่าเราจะทำได้สูตรหนึ่งอะ มันไม่ใช่ทำแล้วได้เลยอยู่แล้ว แม้กระทั่งว่าสูตรเนี้ยลูกค้าแค่เหมือนย้ายที่อะ ย้ายที่มาทำกับเรา เงี้ย เราก็ให้ทุกอย่างมา แต่เราก็ใช้เวลาในการ develop ทำใหม่ ทดสอบความคงตัวใหม่ เพราะเขาถือว่า การที่เขาย้ายที่ผลิตมาเจอสถานที่ใหม่ Process ที่มันอาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ย
อืม
ทดสอบใหม่หมด
เพราะว่าการผลิตแต่ละที่เครื่องมือ
ใช่
environment หรือแบบ
อืม
สภาวะรอบก็ไม่เหมือ่นกันอีก
ใชๆเคยเจอไหมล่ะ น้ำมันมะพร้าวอะ
เออ
มี มีคนเคยอยากจะได้น้ำมันมะพร้าวที่แบบ
อืม
น้ำมันมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แข็ง
น้ำมันมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์แข็ง
ใช่ แต่ให้ผลิตในประเทศไทย
แล้วมันร้อนไม่ใช่เหรอบ้านเรา
เออ ทำไม่ได้ ทำไม่ ทำไม่ได้แต่คือประเทศ
ต้องดัดแปลก่อน
แต่คือประเทศเขาทำได้ ประเทศเขาบอกว่า เฮ้ย แต่ประเทศไอแบบทำได้นะ
อืม
คือน้ำมันมะพร้าวเราแบบใช้เป็น balm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
ก็ใช่ไง บ้านเขาติดลบไง
อืม
คือมันเลยจุด จุดแข็งตัวไปแล้วอะ อุณหภูมิเขาอะ น้ำมันมะพร้าวคือเขากรอกใส่กระปุก แล้วคือ คือเขาต้ม ต้มน้ำมันมะพร้าว อย่างเงี้ย แล้วก็กรอก กรอกเสร็จปุ๊บ ตั้งทิ้งไว้ แข็ง
คือไงแบบ ที จี ต่ำ
ใช่ เออ นั่นแหละ แล้วแบบเหมือนแบบเป็นลูกค้าต่างประเทศ แต่ว่าอยากจะมาหา เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมาหาโรงงานที่ผลิตแล้วแบบราคาถูกหน่อย
ถูกหน่อย อืม
ก็เลยแบบจะมาจ้าง จ้างแรงงานไทย อะไรอย่างเงี้ย
หารู้ไหมสูตรนี่ไม่ได้เหมาะเลยใช่ไหม
หา เราส่ง คือเรา เรา คือไม่สามารถทำ คือพยายามบอกเขาแล้วนะว่า อืม อากาศเรามันไม่ได้จริงๆ
อืม
มัน <chuckles> มันคือถ้าสมมุติเราไปใส่กระปุกอย่างงั้นน่ะ คือมัน มันหกออกมาแน่ ๆ อะ มันกระปุกปากกว้างด้วย อืม
นี่คือก็แชร์ประสบการณ์แหละว่า
อืม ก็ถ้าใครถ้า
condition รอบด้านมันก็ไม่เหมาะกัน
อืม ถ้าใครได้แบบว่าเห็นวิธีการ หรือว่าขั้นตอนการทำครีมเองนะ เออ แล้วก็มีคนบอกว่ามันทำง่ายไม่ยาก อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าต้องรับผิดชอบตัวเองเลยอะ ถ้า ถ้าคิดจะทำจริง ๆ นะ อืม เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่อะ เพราะว่า รักเห็นว่าเขาไม่ได้บอกสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ขั้นตอนการทำเขาก็ยังไม่ได้บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นมือใหม่ไปทำ ยังไม่มีประสบการณ์ แล้วก็ไม่รู้เงื่อนไขอะไรต่าง ๆ มากมายอะ มัน มัน เราว่ามันอันตรายเลยแหละ ไหนจะความร้อนความเย็นเทอย่างรวดเร็ว กวนอย่างรวดเร็ว อะไรอย่างงี้อีก
คือต่อให้เรา
เดือดพอดี
ซื้อ material มาเหมือนเขาเป๊ะ
อืม
แต่ process มันก็ต้องเป๊ะตามเหมือนกันไงถูกไหม
ใช่ๆ Process ก็ต้องเป๊ะตาม
ซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรที่เรามีมันก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นในการทำเองถูกไหม
อื ม ก็ถ้าอยากจะสรุป ถ้าอยากจะใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะใช้ Skincare ที่เห็นผลทำเองเลยดีไหม ไม่ควร แต่ว่า
ซื้อซื้อใหม่เถอะงี้ซื้อเอา
ก็ ใช่ รู้ปัญหาตัวเองจริง ๆ ก่อนว่าต้องการอะไร แล้วเลือก พรอดักต์ ให้ถูก บางทีมัน มันคุ้มค่ากว่าการที่เราจะมาทำเองแล้วแพ้รุนแรง แล้วต้องมาเสียเวลารักษาหน้านะ อืม
นี่บริษัทเขาจะคิดครีมเนี่ยเขาต้องจ้าง
ใช่ เขาจ้าง <chuckles> เขาจ้างอาร์
เขาเขาจ้าง
ดี กันแพงนะ <chuckles> เนี่ยเขาก็จ้าง
อาร์ดีนะ
Packaging ใช่ไหม
เออ
เออ
ไม่ใช่ว่าบ้านๆมารู้ส่วนผสมปุ๊บแล้วผสมได้ก็จบมันไม่ใช่ไงใช่ไหม
อืม ๆ ใช่ ๆ มันเป็นเรื่อง มันเป็น Mass Production น่ะ อืม มัน อาหารมันยัง มันยังชิมได้ มันยังเห็น ๆ กันอยู่ไง แต่ว่าเรื่อง Skincare มันลงผิวหนังมันเป็นเรื่องระยะยาวอะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมานี่มัน หนักอะ
ก็คือเอาความปลอดภัยก่อนดีกว่าเดี๋ยวใช้แล้ว
เออใช่ๆ
เกิดไปทาหน้ายิ่งทาหน้าด้วยเนี่ยคือ
อืม
หนักเลย
อา ถ้า ถ้าบอกว่าเป็นทาครีม
อืม
ทาครีมทาตัว อย่างเงี้ย อะ ยังพอ ยังพอได้
อืม
ถ้าอยากจะทำเองอะได้ ๆ
อืม
อันนี้ได้แหละ แต่ว่าหน้าไม่แนะนำ อืม
ก็ด้วยความที่ sensitive แหละ
เออ มีอีกอันหนึ่ง เจอตอน ตอนทำงานเจอต่างประเทศเขาชอบใช้แบบ เขาชอบ มันจะเป็นเว็บ เขาเรียกอะไร เว็บใน Facebook อะ ที่แบบ ดี ไอ วาย เอาแตงกวามาแปะ ทำสูตรโยเกิร์ตนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้ำผึ้งอะไรบางอย่าง อะไรอย่างเงี้ย มาทำ อันนั้นถามว่าทำได้ไหม อ๋อ แล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่อง สมมุติว่าแบบ เอาสมุนไพรอะมาแบบบด บดเองทำเอง อะไรอย่างเงี้ย ระวังนะสมุนไพรนี่น่ากลัวนะ ไม่ ไม่ใช่
เชื้อเยอะใช่ไหม
เออ สมุนไพรเนี่ยล้างไม่สะอาดอะเชื้อเยอะที่ถึงบอกไงว่าสมุนไพรทำไมถึงต้องตรวจเชื้อ
อืม
หก อย่าง เพราะมันจะมีเชื้อที่มันแบบเป็นกึ่ง ๆ อาหารมาหน่อยอะ แล้วมันจะอยู่ตามดิน อะไรพวกเนี้ย
อืมมันอันตรายเลย
อืม แล้วมัน แล้วด้วยความที่สมุนไพรอะ มันจะเป็นอะไรที่สารมันจะหลากหลายมาก ๆ แบบมากจริง ๆ คือเอามาโปะหน้าเพียว ๆ เนี่ย เผลอ ๆ บางตัวกัดหน้านะ อย่างเงี้ย อย่างมะขาม อย่างเงี้ย มี มี เคยเจอคนใช้มะขาม ขัด
มะขาม
มะขาม
มะขามขัดหน้าเลยเหรอ
ใช่
บ้า
ก็เขาอยากขาวไง
ไม่ จริงเหรอแล้วมันไม่แสบไม่ไม่แพ้ไม่อะไรหน้าเขาเหรอ
คือเขาก็คิด แพ้ ก็แพ้นานเลย หน้าหน้าบางเลยอะ
อ๋อ
บาง บางแบบใช้อะไรไม่ได้เลย มันไม่ใช่ อะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอก มันไม่ใช่ว่า คิดว่าใช้สมุนไพรทุกอย่างแล้วจะปลอดภัยนะ ไม่จริง
สมุนไพรพอ คือเอามาใช้มันก็เป็นสารชนิดหนึ่งแหละใช่ป่ะ แบบสมุนไพรสมมติเอาใบใบหนึ่งมามาโขกโขกเนี้ยมันคือมัน มันมีสารอะไรอยู่ในใบนั้นหลายอย่างใช่ไหม
เยอะ แบบเยอะมากค่ะ เยอะแบบซับซ้อนไปอีก อืม เวลา เวลาที่แบบว่า เวลาที่แบบเขาเอามาใช้ทางยาหรือทางเครื่องสำอางจริง ๆ อะ เขาเลือกตัวกันนะ คือเขาเลือกตัวที่ออกฤทธิ์มาแล้ว แล้วค่อยมา เหมือนแบบ อา รู้แล้วตัวนี้ออกฤทธิ์ สกัดออกมา เอาตัวนั้นเพียวออกมา แล้วค่อยมาใส่ทำ ใส่เหมือนแบบ solvent อะ สารละลายทำให้มันใช้งานได้ แล้วค่อยเอามาลงสูตรอีกทีหนึ่ง คือไม่มาแบบมาเป็นชิ้น ๆ โขลก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสมุนไพรใบหนึ่งอ่ะมีอยู่สารอยู่ประมาณเป็นสิบสิบอย่างแหละแต่แต่เขารู้อันนึงว่ามันมีประโยชน์แล้วเขาสกัดมาก่อน
โอ้โฮเกิน ใช่ ๆ ถูก อืม
แต่ที่เหลือก็ทิ้งไป
ใช่ ใช่ ๆ ก็ มันไม่ใช่ว่ารวม ๆ ตีขลุมทุกอย่างแล้วจะดีอะ อืม ก็จะมี มีเยอะ คนก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย หรือว่าเอาธรรมชาติพวกเนี้ยมาทำดีเนี่ย สมุนไพรอันตรายนะ ระวัง แล้วก็เรื่องแบบเอาโยเกิร์ตพอกหน้า อะไรนะ โยเกิร์ตน้ำผึ้ง อะไรอีก คุ้น ๆ ไหม?
คุ้นแล้วมันดีไหม แบบน้ำนมอะไรเงี้ย น้ำผึ้งน้ำนมเออใช่ได้ยินบ่อยพวกเนี้ย
อืม ไข่ขาว อะไรพวกเนี้ย
เออไข่ขาว
อืมเรียกว่าทำ ทำเฉพาะครั้งดีกว่า พวกนี้มันเชื้อขึ้นได้
ก็คือทำครั้งหนึ่งทิ้งแบบไม่ใช่ทำเก็บค้างคืนแบบวีคหน้าเอามาใช้ใหม่อย่างงี้
อืม ใช่ๆ เออ ๆ อย่า ๆ มัน อาหารมันเอาออกมา อะไรก็แล้วแต่เอาออกจากบรรจุภัณฑ์แล้วไม่มีคำว่าเหมือนเดิม
อืม
อืม ถูกไหม?
ถูก
<chuckles> แต่ว่าดู ถูกไหม
ถูก
อืม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเอามาผสมเองอะไรเอง อย่างเงี้ย คือมันเป้าหมายมันมาเพื่อเป็นอาหารน่ะ มันยังไม่ถูกนำมาแบบคิดหรือว่าทดสอบฤทธิ์กับทางเครื่องสำอางอะ จริง ๆ แล้วถามว่าควรไหม อืม ก็ ก็ไม่ควรขนาดนั้น
อืม ก็ใช้ได้บ้างแหละใช่ไหม
บ้างๆเออบ้าง
ฝานฝานแตงกวามาแปะตาอะไรเงี้ยนะ
ได้บ้าง เย็น ๆ จริง ๆ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของแบบความสบายอะไรด้วยนะ ถ้าถามว่าเรื่อง soothing แล้วมันจะช่วยให้แบบสดชื่นเร็วขนาดนั้น อะไรอย่างงี้ไหม แตงกวามันน้ำเยอะอะ แล้วแตงกวา
ก็มีแต่น้ำแหละว่างั้น
มันก็มีสารแหละ แต่มันก็น้ำเยอะ คือแบบฟักแฟง แตงอะ มันจะเป็นแบบน้ำ ๆ อะ ตระกูลน้ำ
อืม
แล้วคือพอแบบตระกูลน้ำ ๆ มาเย็น ๆ น่ะ มันมีฤทธิ์ มันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นสบาย
อืมก็เหมือนเอาเจลเย็นแปะหน้าแหละใช่ไหม
เออ ใช่ อืม เนี่ยแหละนะ คนอยากจะทำครีมเอง
ได้คำตอบแล้ววันนี้
เออ มันมันมีเรื่อง
ว่า
จุกจิกเยอะ แล้วไหนจะ อ่า อย่างเรื่องที่บอกว่าเรื่องธรรมชาติ อย่างเงี้ย น้ำผึ้ง อา ใครเคยลองใช้น้ำผึ้งทาหน้าดูหรือยัง?
อืม
เหนียวขนาดไหน
ทำไมมดขึ้นเหรอ
มัน มันเหนียวแบบ มันเหนียวแบบลากหน้าเลยอะ
อืม
เออ เคยทำเหมือนกัน สูตรเป็นแบบน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งไม่ได้มากหรอก ลาก เหนียวลากหน้ามาก แล้วแบบ
คือมันเกลี่ยไม่ได้อย่างงี้
ใช่ คือของบางอย่าง อย่างเงี้ย ไปหวังคุณสมบัติที่ดีของเขา แต่ว่าการเกลี่ยไม่ได้ ไม่ได้เลยอะ ทางการเกลี่ยไม่ได้เลย อย่างเงี้ย ลาก ลา การที่แบบลากหน้า เหมือนแบบลากหน้าดึงเอี๊ยดขนาดนั้นน่ะมัน
อืม
เฮ้ย เวตแล้วว่ามันดีกว่าจริง ๆ เหรอ?
อืมก็คือมัน damage ผิวหน้าไปอีก
เออใช่ไหม
ใช่ไหม
มันเท่ากับว่าลากหน้าเหมือนเอาสก๊อตเทปแปะอะ
อืม
อืม น้ำผึ้งเพียว
ก็แทนที่จะทาแล้วดีก็ทาแล้วเกิดผลเสียมากกว่าอีก
ใช่ ๆ มันบาง พอมัน purity มันสูงมาก ๆ อะ บางทีมันก็แพ้ไปเลย อืม
แล้วไงแล้วจะแนะนำยังไงต่อ
ก็
ไม่ควรทำแหละ
ใช
จบ่
ไม่ควรทำ
แล้วอะไรที่เขาทำได้มั่งดีกว่านะไหนๆก็อยากลองทำอะไรสักอย่างแล้วเขาทำอะไรได้บ้างที่แบบทำทำด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยเออ
ถ้าอยากจะลองทำเองใช่ไหม เครื่องสำอางที่ลองทำเองได้นะ อะไรก็แล้วแต่ยกเว้น ยกเว้นหน้าเลย เราคิดว่าได้
อย่างเช่นนะเราพูดมาสิ
อะ แชมพูได้ สบู่ได้
อืม
ครีมทาตัวได้
อืม
อืม สครับได้
สครับก็ได้
อืม
สครับนี่คือสครับสครับตัว